นี่ครับพี่น้องเอ้ย หลังนี่ดึงอยู่ ผมขี่รถยามครับเพราะว่าขี่รถใส่คือกัน โอ้ยบ่รู้ป่ายังพี่น้องเอ้ย อืม ป่าจังวะ แล้วก็โอ้ต้มปลาป่น ต้มปลาป่นครับอืม กี้หมากลิ้นฟ้าเอาตามวิถีชีวิตครับ ชายอิสระนอนหน้าเมียป๋าครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคนเราเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยสุขผู้สุขคนครับผมเอาวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ แต่ว่าผมมาใส่บ่แล้วดอก ฝนมาแล้วครับผม เมื่อเดือคือมาแล้ว บ่รอดดอกพี่น้องเอ้ย เอาบ่รอดแท้ คน <laughs> บ่รอดแท้ๆมาแล้ว เจอแล้ว เจอจังๆแล้วบ่รอดบ่รอดโอ้พี่น้องใส่เบ็ดหัวก็สีแล้วครับคำมืดปืดตาแล้วล่ะแต่ว่าก็ นี่ละ จักผมสิยามบ่ยามเดี๋ยวมันเป็นชีวิตมิตรทั้งเมื่อยยังไดบุเมื่อยล้ายังไดบุ <laughs> คือฮอดลูกฮอดเมียแล้วออกมาทงไห้ตรงหน้านี่ก็มาเบิ่งพ่อใหญ่เราก็นอนหน้าเนาะครับผมนี่
กินทอดเมีย
เรานอนหน้าเราก็โอ้ต้มปลาป่น ต้มปลาป่นครับอืม กี้หมากลิ้นฟ้าเอาตามวิถีชีวิตครับ ชายอิสระนอนหน้าเมียป๋าครับ <laughs> นี่ครับ กี้บักพริก <laughs> กี้หัวหอมกระเทียมโอ้หมากลิ้นไหมหรือว่าหมากลิ้นฟ้าก็ที่โอ้ยมีครบทุกอย่างครับ อีกจักน้อยเราหาหนูมาขัวเนาะพวกนี้เนาะสิคืออยู่
โอ้
จักน้อย
สวรรค์บ้านหน้าเลยล่ะ
อันนี้ลวกผักเนาะพี่น้องเนาะเอา มีกล้องเขากับกล้องบักไงคนผู้เดียวจังไงมันไปกินข้าวหลายเลยสิว่าไงมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่พวกไง <laughs> อุ่น ว้า หนึ่งเขาอยู่นี่เลยบ่
เรื่องนี้นี่เลยแหละสบายเลย้
โอ หวดก็อยู่นี่อีหยังก็อยู่นี่หมดพี่น้องโอ้ โอ้ยเมียป่าอีหลีละเดี๋ยวเสียผ้าก็เอาออกมา เขาว่าบ่กลับบ้านจักเที่ยเลยห่อเขาให้เลยเนาะ ห่อเขาให้เลยมึงอย่าเขาเมียอีกเด้อว่าสิ อ่ะ ก็ ความสุขวิถีชีวิตบ้านนาพี่น้องเนาะผมก็ใส่เบ็ดเดียวก็จักสิยำบ่ยำดอกเป็นสิเมื่อยๆได้บุนี่ครับพี่น้องเอ้ย หลังนี่ดึงอยู่ ผมขี่รถยามครับเพราะว่าขี่รถใส่คือกัน โอ้ยบ่รู้ปลาจังพี่น้องเอ้ย อืม ปลาจังวะ อุ้ยยะ อึ๊บอึ๊บ ปลาดุกครับ โอ้ นี่ครับปลาดุก เต็มเรียกครับ อ๋อ หานมาแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับเอ้า พามาเก็บเบ็ดครับเป็นจังได โอ้ อืมอืม อ้าว ปลาคอไหมครับปลาคอกำลังงาม ตัวน้อยเกิน พี่น้อง <laughs> ปลาไม่ กินเลิกบ่ ปล่อยได้บ่ อืม เพียบ เห็นแต่เขาเบิ่นๆหลังนี่ ตัวงามครับปลาดุก เอา รุดพอดี อ่านี่ใส่มือขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกคล้องครับปลาดุกคล้อง หนังนี่เหยื่อปูครับ ใส่ไว้มือขึ้น ได้ปูหน่อยมาตัวหนึ่ง บ่ถือซ้ำ หลังนี่เป็นที่จมๆพี่น้องเลย หึ อยู่บ่ เฮ้ย อยู่พี่น้อง ยุนยัดยุนยัดอยู่ พันคักปานนี้เอาขึ้นได้บ่เนาะ โอ้กินเลิกอยู่ปลอดภัย กินเลิกครับ ฮะ นี่พี่น้อง ปลาคอกำลังงามๆครับ ปลาดุกบ่ตายครับปลาดุก ฟื้น ฟื้นพอดี สามตัวเหรอพี่น้องเอ้ย ผม ขี่รถ ใส่ในคลองครับ ปลามันก็สวบดีอยู่ดิ บุบบับบุบบับอยู่แต่ว่ามันบ่มากินเบ็ดเฮาเลย ใส่ห่างๆมองได้ลงได้ก็ขี่รถใส่ครับ นังนี่หัวสักกี้ดีเลยพี่น้องเลย อยู่ไหบ่ นุ่มๆอยู่ ดึงอย่างเดียว คันนุ่มๆมันต้องอยู่แหม ได้ อ๋อบักไงเลยพี่น้องเลยเพี่ย อู้ ติดปากครับ โอ้ ไงครับไง ใส่งานไหนอยู่ดอกผัดกะเพราอย่างเดียวเฮ็ดอย่างอื่นอาจจะมีกินครับ เดี๋ยว ตกไง ฉลามดำเบอร์สิบเท่าไหร่วะ เอาอยู่ครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ๆนี่ เบอร์สิบห้า อ่ะ มาแล้วพี่น้อง ไป ลุยต่อ โอ้ บักหอยถือเบ็ดครับผม เกิดมาครึ่งเคยพอ บักหอยกินเบ็ด โอ้หน่วยบักไงเลย พี่ครับ <laughs> ดึงขึ้นมาติดเบ็ด หลังนี้กับหัวปักอีกแล้วครับ แต่ว่าสิอยู่ให้เฮาบ่ เอาสายดึงครับ ดึงก้อนละ โอ้ บ่อยู่ครับ หลังนี้ก็หัวปักแต่ว่า สิอยู่ให้บ่ พี่น้อง ตึ๊บ โอ้ นี่ครับผมพี่น้องเบิ้งเบ็ดโลดหอบหนึ่ง เจ็ดสิบหลังนี่นี่ <laughs> แต่ว่าใส่เบ็ดไปหกหกสิบห้าหลัง ย่ำมันขึ้นขายางกลับได้ตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกตัวหนึ่งย่ำมือเสาได้ปลาคอสองตัว ปลาดุกอีกตัวหนึ่ง ปลาไหลอีกตัวหนึ่ง เป็นหาตัวมันนี่พี่น้องเบ็ดหกสิบห้าหลัง คุ้มบ่พี่น้องว่า ฝนบ่ตกครับมื้อวานลมมาซื่อๆคือบอกนั่นล่ะบ่ตกซ้ำแต่ว่าก็ยังมีแต้มให้พี่น้องได้รับชมก็ถือว่าหมานคือเก่าล่ะสำหรับผมนะหาอยู่หากินมันก็มีหมานมีบ่หมานมันบ่ได้เป็นสิบเป็นเศร้าเป็นหอบตาหนึ่งดอกพี่น้องมันปลาบ่มี แต่ว่าขันลงทางทงก็สิ ทางทง ก็สิไข่อยู่ อาจจะได้บุกทางทงก็ได้พี่น้องนี่ครับ อ่ะ นั่นเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งพ่อใหญ่เล่าก็ หุงข้าวหุงปลาแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง พ่อใหญ่เห็นยังกินเช้านี่
ไว้ว่ากันเฮ็ดให้
เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง
ยึดปลากินเด็ดห้องท่อง สิไปตัดหญ้าให้ซอยเขาลุง
อืม นี่ครับตื่นเช้ามากอะคือว่านั่นละ อืมก็ หนึ่งเขาครับ กี้ปลา กี้ปลากินกับเขาวกันแล้วพี่น้องว่าได้ กินอย่างไรดิ
กินกับเรา
<laughs> กิน กินกับเหลา <laughs> ว่าได้เฮ็ดเวียกดอกพี่น้องกันกินแต่เช้าวันนี้ อะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่หมานบ่หมาน ถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งไว้คือเก่าแหละครับ สิบ่พลาดที่ไม่เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไป เอา ถ้าฝนหนักๆพายุเข้าลูกแรกของประเทศไทยกันน่ะมันบ่ทันเข้ามาจากลูกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คือมันสิบ่มาเลยบ่บ้าปีหนึงปีหนึงมันต้องมีมาแหมตก
บ่ได้กินข้าวแล้ว
ตกสามมื้อสามคืนมันต้องมีมาแหมรับรองล่ะปลาเห่าช่วงนั้นพี่น้อง ช่วงนี้ต้องเล่มๆหากินไปแบบนี้ล่ะเอ้า คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับถือใจอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์คือเก่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ